เห็นทหารเขมรหลายคนแล้วชอบออกมาโพสต์ใน TikTok นะเวลาจะทำอะไรนี่ก็ต้องโพสต์ ลักษณะประจำของเขาก็คือ เอาโทรศัพท์เนี่ยหันหน้ามาทางตัวเองแล้วก็ชูขึ้นยื่นสุดแขน จะเป็นลักษณะประจำของทหารเขมรเลย ก็อาจจะคิดว่าตัวเองเป็นดารา แล้วล่าสุดก็มีทหารเขมรคนหนึ่งก็ ใส่เครื่องแบบครบเลยนะ ปิดหน้าปิดตาใส่แว่นดำคือไม่ยอมให้เราเห็นหน้านะแล้วก็บอกว่าทหารไทยแน่จริงเข้ามาเลย F16 มาเลยแบบนี้ เราไม่กลัวทหารไทยหรอกแต่ว่าหน้านี่คือปิดมิดชิดเลยนะ เห็นแต่หน้าคนอื่นๆที่อยู่ข้างหลัง คนอื่นเขาไม่รู้เรื่องด้วย คนอื่นซวย แต่ว่าคนถ่ายคลิปนี้ปิดบังตัวเองเรียบร้อยอะไรของเขา แต่ก็อย่างที่เห็นต่างชาติเขาก็เริ่มรู้ความจริงกันมากขึ้นเรื่อยๆนะจากพฤติกรรมของเขมรที่ไม่เปลี่ยนเลย แล้วมันก็ เหมือนเป็นการขุดหลุมฝังตัวเอง ชาวต่างชาติเขามองว่าทหารเขมรนี่ชอบท้าทายทหารไทยนะแต่ว่าตัวเองน่ะชอบไปอยู่ในจุดที่ปลอดภัย แล้วก็ให้ชาวบ้านนี่แหละมาเป็นแนวหน้าในการปะทะแทน นี่มันเป็นการสู้รบแบบไหน แล้วพอย้อนมาดูฝั่งทหารไทย ทหารไทยอยู่ประชิดชายแดนแล้วให้ชาวบ้านเนี่ยอยู่ข้างใน มันตรงกันข้ามกันอย่างสิ้นเชิง เขาก็เลยมองว่าทหารเขมรนี่ค่อนข้างจะขี้ขลาดมาก อ่ะมีชาวสวีเดนคนหนึ่งเข้ามาแสดงความเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ครับ เขาบอกว่าเคยทำงานอยู่แถวๆชายแดนไทยเขมรเนี่ยแหละเมื่อหลายปีที่แล้ว หนึ่งในภาพจำที่ผมไม่มีวันลืมก็คือพฤติกรรมของทหารเขมรเวลาที่มีความขัดแย้งตามแนวชายแดน สิ่งที่ผมเห็นนี่มันไม่ใช่ภาพสงครามแบบที่เราเรียนมาจากตำราเลยนะ มันไม่ใช่การเผชิญหน้าของทหารสองฝ่าย ที่ยืนหยัดกันด้วยเกียรติแล้วก็กลยุทธ์ จนกระทั่งล่าสุดนี้เขายังไม่เปลี่ยนวิธีเลย มันก็คือการผลักชาวบ้านผู้ที่บริสุทธิ์เนี่ยขึ้นไปยืนข้างหน้า ให้ไปชนกับแนวรั้วของไทยในขณะที่ทหารจริงๆของเขมรน่ะ กลับแอบซ่อนตัวอยู่ด้านหลังวางระเบิดแล้วก็ยิงโจมตีจากมุมที่ปลอดภัยของตัวเอง ถ้าเป็นแนวภาษาไทยเขาก็คงจะรู้สึกแบบว่าเวทนา เขาบอกว่าผมเห็นข่าวหลายข่าวเลย นึกว่าจะเป็นทหารเขมรสู้กับทหารไทยตรงๆ แต่ว่าสิ่งที่เห็นนี่เป็นชาวบ้านเขมรในชุดธรรมดาธรรมดาหลายสิบคน บางทีก็หลายร้อย พวกเขาถือไม้ไผ่ท่อนไม้หรือแม้แต่มีดสั้นๆ ก็วิ่งกรูกันเข้าไปทางแนวรั้วไทย ผมน่าตกใจมากเลย มันไม่ต่างกับฝูงชนที่โดนหลอกใช้ให้มาเป็นโล่มนุษย์ ส่วนทหารไทยที่ผมเห็นก็จะยืนอยู่ในแนวรั้วไม่ได้ลั่นไกอะไรเลยนะ พวกเขาห้ามชาวบ้านของพวกเขาด้วยซ้ำไม่ให้ออกมา ไม่ให้เข้ามายุ่ง แต่ทางเขมรไม่มีการห้ามอะไรเลยปล่อยให้ชาวบ้านเข้ามาประชิด ทหารไทยมีท่าทีป้องกันมากกว่าที่จะบุกแต่ในเวลาเดียวกันนี่กระสุนและระเบิดก็ถูกยิงออกมาจากแนวหลังของเขมรเกือบทุกวัน มันก็ชัดเจนว่านี่คือฝีมือของทหารที่แอบอยู่ข้างหลังไม่ใช่ชาวบ้าน ผมมองภาพนั้นแล้วรู้สึกว่ามันไม่ใช่การรบแล้ว นี่มันคือการเอาคนจนๆเนี่ยไปเป็นเครื่องบังให้ตัวเองปลอดภัยสำหรับผมมันคือการกระทำที่ขี้ขลาดที่สุดที่กองทัพจะทำได้ แต่ที่น่าตกใจกว่าก็คือชาวบ้านเหล่านี้บางคนถูกบอกว่า ถ้าชนะจะได้ที่ดินหรือไม่ก็เงินเป็นรางวัล บางคนก็ถูกบังคับจากผู้นำท้องถิ่นนี่แหละให้ไปเข้าร่วม ไม่ได้มีอาวุธที่เทียบเท่ากับทหารจริงๆด้วยซ้ำพวกเขาแค่ถือไม้ วิ่งไปพร้อมกับเสียงตะโกน ทั้งๆที่รู้ว่าข้างหน้าน่ะคือรั้วลวดหนาม แล้วก็มีปืนของทหารฝั่งตรงข้ามด้วย ซึ่งถ้าทหารไทยเขาจะเอาจริงๆ ดูเหมือนว่าจะไม่ต่างจากการส่งคนไปตายฟรีๆแต่คนเหล่านี้เขาก็คงจะรู้กันอยู่ในใจอยู่แล้วล่ะว่าทหารไทยไม่ทำอะไรหรอก เห็นไหม ขนาดรู้ว่าทหารไทยไม่ทำอะไรนี่ก็ยังจะบุกเข้ามาเอากันใหญ่เลย ไม่ได้มีจิตสำนึกอะไรเลยว่าเขาไม่ได้ตั้งใจอยากจะทำอะไรคุณ ส่วนทหารเขมรก็ไม่ได้ออกมานำหน้าเลยสักครั้ง พวกเขามักจะอยู่ด้านหลัง ติดตั้งกับระเบิดหรือไม่ก็หลบตามป่าข้างทาง แล้วก็ยิงโจมตีใส่แนวไทยจากมุมที่ปลอดภัย มันไม่ใช่กลยุทธ์แบบกองโจรด้วยซ้ำ มันคือการใช้คนอื่นบังหน้าเพื่อไม่ให้ตัวเองเสี่ยง ก็ดีแหละทหารเขมรท้าจังเลย ยั่วยุจังเลย ท้าเสร็จแล้วก็ไปแอบอยู่ในหลืบในซอก ทำตัวเป็นหนูท่อไปได้แต่ว่าหนูท่อนี่ก็ออกมาหากินเองเนาะ เขาบอกต่อว่าในฐานะคนสวีเดนนะ ผมก็โตมากับความคิดแบบว่าถ้าทหารจะสู้รบ ก็คือคนที่ถือปืนสู้กับคนถือปืน ถ้าจะมีความขัดแย้งนะมันก็ต้องมีเกียรติ มีเส้นแบ่งระหว่างพลเรือนกับทหารอย่างชัดเจน แต่สิ่งที่ผมเห็นในเขมรแล้วก็ตรงแนวชายแดนเนี่ยนะ มันทำลายภาพเหล่านี้หมดสิ้น ผมก็ถามตัวเองว่าการที่กองทัพเข้าชาวบ้านของตัวเองมาเป็นโล่มนุษย์แบบนี้ แล้วก็แอบยิงจากข้างหลัง มันจะมีศักดิ์ศรีเหลืออะไร และถ้าเกิดว่าผู้นำเขมรยอมปล่อยให้ลูกน้องทำเช่นนี้ แสดงว่าชีวิตของประชาชนนะไม่ได้มีค่าในสายตาของพวกเขาเลย แต่สิ่งที่เลวร้ายกว่า เมื่อชาวโลกเขามองว่าคุณใช้ชาวบ้านเป็นโล่มนุษย์ พวกเขาก็ออกมาปฏิเสธหน้าตาเฉยบอกว่านั่นคืออาสาสมัครที่พร้อมจะปกป้องชาติบ้านเมือง แต่สำหรับหลายๆคนก็คงจะมองว่าน่าจะมีการบังคับขู่หรือแม้แต่การหลอกว่าจะได้ผลประโยชน์ผลตอบแทน หลังจากมีภาพเหตุการณ์เหล่านี้ขึ้นมาบ่อยๆ ผมก็ได้คุยกับเพื่อนชาวสวีเดนแล้วก็ชาวต่างชาติคนอื่นอีกหลายคนเหมือนกันใน Reddit หลายๆคนต่างก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่ามันไม่มีอะไรจะน่าเชื่อถือแล้วเกี่ยวกับกองทัพเขมรเนี่ย พวกเขามองว่าทหารเขมรขาดเกียรติยศ ไม่กล้าสู้ตรงๆ แล้วก็พร้อมจะใช้พลเรือนเป็นเครื่องมือทุกครั้งที่มีปัญหา แต่สำหรับพวกเรานี่มันคือการกระทำที่เลวร้ายกว่าการพ่ายแพ้ในสนามรบซะอีก เพราะการพ่ายแพ้นี่ก็ยังแสดงว่าคุณลงสนามจริง แต่การหลบอยู่ด้านหลังแล้วผลักคนอื่นไปตายแทนมันสะท้อนถึงการไม่เคารพทั้งคู่ต่อสู้และประชาชนของตัวเอง แต่ทีนี้ยังไม่มีชาวบ้านเขมรตายนะ ทหารไทยก็ยังอดทนกับแรงกดดันเหล่านี้อยู่ เขาบอกต่อว่านี่มันก็ผ่านมาหลายวันแล้วผมยังถามตัวเองทำไมรัฐบาลเขมรถึงยังยอมให้กองทัพทำแบบนั้นตลอดเลย ทำไมประชาชนถึงถูกใช้เป็นโล่มนุษย์อย่างต่อเนื่อง และทำไมชาวบ้านถึงไม่รู้ตัว หรืออาจจะเป็นเพราะว่าเขมรไม่ได้มีอิทธิพลมากพอในเวทีโลก หรือเพราะคนจนๆที่ถูกส่งไปตายเขาไม่มีเสียงก็เลยไม่มีใครกล้าลุกขึ้นมาพูดแทนพวกเขา แล้วเขาก็สรุปบอกว่าผมบอกเลยความรู้สึกของผมต่อกองทัพเขมรก็คือความขี้ขลาดและเลวร้าย พวกเขาไม่ได้ปกป้องประเทศด้วยเกียรติของทหาร แต่กลับปกป้องตัวเองด้วยการผลักประชาชนออกไปเป็นเหยื่อ ถ้าสักวันหนึ่งมีคนมาพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องกองทัพของทหารเขมร ผมจะขอตอบตรงๆว่าคุณน่ะไม่เข้าใจหรอก ทหารที่นี่เขาไม่ได้สู้จริง คนที่สู้จริงคือชาวบ้าน แต่ดูเหมือนยังมีหลายประโยคเหมือนกันนะที่เขาบอกว่าเป็นชาวบ้านเขมรผู้บริสุทธิ์ ถ้าเกิดว่าได้ติดตามข่าวลึกกว่านี้อีกหน่อยจะรู้ว่าไม่ได้บริสุทธิ์แล้ว มีที่ไหนเขาให้เข้ามาทำกินชั่วคราว พอเข้ามาทำกินก็ยึดมาเป็นที่ของตัวเองเลย ทั้งๆที่ไม่มีเอกสารอะไรด้วยซ้ำแล้วก็บอกเป็นของตัวเอง เพราะว่าอยู่มานานแล้วด้วยเหตุผลแบบนี้ พอเขาให้ออกไปไม่พอใจก็ยกพวกกันมารุมฮือที่หน้ารั้วอีก ชาวบ้านผู้บริสุทธิ์ แต่ว่าบริสุทธิ์ในเรื่องไหน มันต้องมีคำนำหน้าสิใช่ไหมอะไรบริสุทธิ์ ก็ประมาณนี้ครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ